ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita คลิปนี้ถ่ายเมื่อสุดสัปดาห์ค่ะ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอากาศอุ่นมากๆเลยนะคะ ไม่หนาวเกินไปด้วย ในวันหยุดเชฟเฟเด้เขาก็จะ create เมนูพิเศษสำหรับทานด้วยกันในครอบครัวค่ะ เนื้อที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือ ossobuco เนื้อน่องติดกระดูกตัดทำขวางค่ะ Osso แปลว่ากระดูกค่ะ buco แปลว่าช่องหรือว่ารู วันนี้เราจะทำเมนูเนื้อน่องวัวตุ๋นติดกระดูกค่ะ ที่ผ่านการเคี่ยวด้วยผักไวน์ขาวแล้วก็ซุปนะคะ ผักที่แป้งกำลังเตรียมอยู่ขณะนี้นะคะ แป้งก็ชอบเรียกว่าสามเกลอค่ะ สามเกลออิตาเลียนมีอะไรบ้าง มีแครอท celery แล้วก็หัวหอมค่ะ ปั่นรวมกันแบบหยาบนะคะ ที่จริงถ้าเป็นอิตาเลียนแบบคลาสสิกหน่อยเขาจะใช้มีดในการสับค่ะ ค่อยๆสับไป แต่เราเป็นแม่บ้านค่ะ แม่บ้านสมัยใหม่ก็เลยปั่นเอาค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวมิลานค่ะ เรียกว่า ossobuco alla milanese เมนูนี้ที่บ้านเราเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานค่ะ นอกจากขั้นตอนทำจะยุ่งยากแล้วนะคะ เนื้อในส่วนนี้ยังหายากอีกค่ะ บางทีไม่มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะต้องไปออเดอร์ที่ร้านขายเนื้อค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกทำตามก็ถือว่าดูเพลินๆแล้วกันนะคะ ว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยเขาทำยังไง เทสามเกลออิตาเลียนลงไปในกระทะที่เราละลายเนยไว้ค่ะ ผัดไปสักครู่นะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะ ถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนให้เชฟเฟเด้เป็นคนลงมือทำอาหารแทนค่ะ นำเนื้อที่เราคลุกกับแป้งไว้เมื่อครู่เนี่ยเอามาลงกระทะค่ะ ผัดเข้ากับผักที่เราเตรียมไว้ ตั้งกระทะไปสักครู่นะคะ แล้วก็เติมด้วยเกลือค่ะ ใครอยากใส่พริกไทยก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยกินพริกไทยกันค่ะ สักพักเราต้องทำการพลิกเนื้อนะคะ เพื่อให้สุกโดยทั่วกันค่ะ โดยปกติแล้วเวลาทำอาหารที่เป็นเมนูเนื้อเนี่ยเขาจะใช้ไวน์แดงในการตุ๋นใช่ไหมคะ แต่เมนูนี้ใช้ไวน์ขาวค่ะ นี่คือขั้นตอนการเตรียมก่อนที่จะตุ๋นนะคะ ยังไม่ได้ตุ๋นแบบจริงจังค่ะ จะว่าไปแล้วเมนูนี้เหมือนเมนูพะโล้เลยค่ะ เตรียมเครื่องแล้วก็ผัดหมูกับเครื่องแล้วก็ตุ๋นไว้ พอเนื้อเริ่มสุกทุกด้านแล้วเราก็เติมซุปลงไปค่ะ เทลงไปไม่ต้องท่วมเนื้อนะคะ ให้พอแบบปริมๆค่ะ ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เขาจะใช้มะเขือเทศค่ะ สับชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงไป แต่วันนี้เราเลือกใช้เป็น tomato paste ค่ะ เป็นมะเขือเทศแบบเข้มข้นค่ะ โดยการปรุงมะเขือเทศเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะ เพื่อลดปริมาณน้ำแล้วก็กรองเอาเมล็ดออก เอาเปลือกออกค่ะ จากนั้นเขาจะปรุงซอสค่ะ เพื่อลดความเป็นเบสของเนื้อมะเขือเทศค่ะ เชื่อไหมคะว่าซอสมะเขือเทศเข้มข้นแบบนี้ใช้มะเขือเทศสด ห้าจุดห้า กิโลกรัมนะคะ จึงจะได้ซอสมะเขือเทศบดเข้มข้น หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ นอกจากให้รสชาติเข้มข้นแล้วเนี่ยยังให้สีสันที่สวยงามด้วยนะคะ ไม่มั่นใจว่าที่ไทยมีขายหรือเปล่า แต่รอบก่อนแป้งก็ซื้อกลับไปที่ไทยค่ะ ระหว่างที่เชฟเฟเดริโกปรุงอาหารอยู่นั้น เราก็มาปรุงหน้าค่ะ ปรุงหน้าตัวเองนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะออกไปเดินเล่นกับเฟเด ช่วงนี้ใกล้จะเป็นประจำเดือนค่ะ ก็เลยมีสิวขึ้นหนึ่งเม็ดถ้วน ยังไม่ตื่นนอนดีค่ะ เพราะว่าเฟเดใช้มาหั่นผักตั้งแต่เช้า ก็เลยหน้าแบบง่วงๆนิดนึง วันนี้อากาศที่เครมาค่อนข้างที่จะอุ่นค่ะ ถือว่าเป็น weekend ที่ดีเลยจริงๆ ได้ยินเสียงระฆังนั่นไหมคะ เรากำลังจะไปดูที่ระฆังนั่นค่ะ ช่วงนี้ดูโอโมหรือว่าโบสถ์หลักของเครมาเนี่ยเขาเปิดให้ชมค่ะ ด้านล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนชั้นบนหอคอยเนี่ยเราสามารถชมวิวสูงสุดของเครมาได้ด้วย ท้องฟ้านี่เหมือนขนมปุยฝ้ายเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย
We still have it.
อย่างที่บอกค่ะว่าเสาร์อาทิตย์เครมาเนี่ยคนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เขามาเดินเล่นกันบางช็อปก็ยังเปิดอยู่นะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ปิดค่ะ
In front of the X-ray camera.
เห็นฝั่งซ้ายไหมคะ City Center ของเครมานี่เขาจะมีบาร์รอบๆโบสถ์ค่ะ ถือว่าเป็นบาร์ที่วิวดีมากๆเลย แค่เห็นทางขึ้นก็ท้อแล้วค่ะทุกคน หอบแฮกๆเหมือนหมา แวะพักระหว่างทางประมาณ สี่ห้ารอบเห็นจะได้ หอคอยแห่งนี้ที่อื่นเขาอาจจะมีลิฟต์นะคะ แต่ที่นี่ค่อนข้างที่จะ local หน่อย ไม่มีลิฟต์ค่ะ อยากขึ้นมาชมก็ต้องเดินขึ้นมาเองค่ะ มาอยู่ยุโรปเนี่ยเดินทางราบเนี่ยสู้ตายนะคะ แต่พอเดินขึ้นบันไดเนี่ยหอบแฮกๆค่ะ โบสถ์ของเมืองนี้ชื่อเต็มๆว่า Catedral di Santa Maria Assunta แต่คนที่เนี่ยเขาจะเรียกโบสถ์หลักประจำเมืองว่าดูโอโมค่ะ ที่แปลว่ามหาวิหาร
The uh,
The train of the time.
train of the time.
I don't know if, if it has any meaning.
Eh, il pendolo che oscilla tre secondi, ogni oscillazione.
ตอนนี้เรา เดินทางมาถึงกันที่หลังคาโบสถ์แล้วค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานของหอ นาฬิกาแล้ว
Per cui molto lento, è un pendolo da
ก็ระฆังค่ะว่าทำงานยัง ไง
quattro metri circa, four meters, eh, four meters.
They wait every three
ขึ้นบันไดมาต่อที่ชั้นสุดท้ายที่เปิดให้เข้าชมนะคะ เป็นระฆังค่ะ ระฆังที่นี่ทุกชั่วโมงจะดังแตกต่างกันนะคะ อย่างตีสองก็ดังสองครั้ง ตีสามก็ดังสามครั้งค่ะ แล้วช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างคริสต์มาสค่ะ ก็จะดังเป็นเสียงดนตรีเป็นเพลงมาร์ชประจำวันคริสต์มาสเลยค่ะ จากมุมนี้นะคะเราสามารถเห็นเมืองเครมาได้ทั้งเมืองเลยค่ะ ถ้าซูมไปตรงนู้นนู่นเห็นหลังคาบ้านตัวเองด้วยนะคะ
Do you see the terrace of the sushi bar I want
ชอบความที่หลังคาเมืองเนี่ยสีตึกคล้ายๆกันเลยค่ะ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยนะคะ เกือบจะพันปีเห็นจะได้ เรากำลังยืนอยู่ที่หอระฆังค่ะ เรายืนรวมตัวกับคนอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะเคาน์ดาวน์รอระฆังดังค่ะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ พอ สิบเอ็ดโมงเนี่ยระฆังก็จะดัง สิบเอ็ด ครั้งค่ะ ที่เห็นหลังคายาวๆตรงหน้าเนี่ยคือหลังคาโบสถ์ค่ะ ดูโอโม วันนี้เพิ่งจะบอกว่าอากาศดีไม่หนาว แต่งตัวบางๆ พอขึ้นมาดูหอคอยลมแรงมากๆเลยค่ะทุกท่าน ชาวไทยนี่หนาวปากสั่นค่ะ แต่ชาวอิตาเลียนบอกว่า อ๋อ วันนี้อากาศดีเนาะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ จากมุมนี้เราสามารถเห็นเมืองที่เป็นเพื่อนบ้านกันได้เลยค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ จะมีทหารยามยืนเฝ้ายามที่หอคอยแห่งนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเห็นข้าศึกกำลังเข้ามาในเมืองเนี่ย เขาก็จะเป่าแตรเป็นสัญญาณให้คนในเมืองรู้ค่ะ ขณะนี้ทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ เอามืออุดหูค่ะ กลัวหูจะแตก เห็นตอนระฆังดังไหมคะ สะดุ้งกันทั้งแก๊งเลยค่ะ ตอนขึ้นไปว่าเหนื่อยหอบแล้ว ตอนลงมาเนี่ยทางแคบมากๆเลยค่ะ กลัวที่จะลื่นตกบันไดมากเลย เราทำการตุ๋นเนื้อไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเดินเล่นสักหน่อย จิบกาแฟแล้วเดินกลับบ้านไปทานอาหารเที่ยงกันค่ะ
Sì.
วันหยุดเนี่ยคนคึกคักดูมีชีวิตชีวามากๆเลยค่ะ
No, noi siamo arrivati lì.
ไม่ใช่แค่คนเริ่มใส่แจ็คเก็ตกันหนาวนะคะ
Poi siamo dalle campane.
น้องหมาก็เริ่มใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วค่ะ นี่ถ่ายจากด้านล่างนะคะ หอคอยที่เราขึ้นไปชมเมืองเมื่อกี้ค่ะ แต่ส่วนบนนั้นเป็นส่วนที่ห้ามเข้าค่ะ มาถึงบ้านก็มีคนเสิร์ฟเบียร์เย็นๆรอแล้วค่ะ เนื้อตุ๋นของเราได้ที่แล้วนะคะ เราย้ายห้องครัวขึ้นมาชั้นบนบ้านคุณพ่อกันค่ะ พอซุปได้ที่แล้วเราจะใส่ใบพาสลีย์สับละเอียดลงไปค่ะ ปกติแล้วเมนูเนื้อตุ๋นแบบนี้เขาจะเสิร์ฟกับโปเลนต้าหรือไม่ก็มันฝรั่งค่ะ แต่ฉบับของชาวมิลานเนี่ยเขาจะเสิร์ฟคู่กับริซอตโต้ alla milanese ทำการละลาย butter แล้วใส่หัวหอมสับละเอียดลงไปนะคะ ตามด้วยริซอตโต้ค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปจนกว่าข้าวจะสุกนะคะ ลักษณะของเนื้อ ossobuco เนี่ยเป็นเนื้อน่องติดกระดูกตัดตามขวางค่ะ ฉะนั้นเราจะเห็นตัวตรงกลางที่เป็นส่วนกระดูกใช่ไหมคะ เวลาทานเขาก็จะเอาตรงไขกระดูกอะค่ะออกมาทานด้วย ริซอตโต้นอกจากจะเติมซุปแล้วเรายังเติมไวน์ขาวด้วยนะคะ เมนูริซอตโต้ alla milanese เนี่ยจะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี่จะได้จากหญ้าฝรั่นหรือว่า saffron saffron นี่เป็นเครื่องเทศที่ใช้ในการแต่งกลิ่นสีและก็รสชาติของอาหารค่ะ ให้ชวนน่ารับประทาน มีสรรพคุณนะคะ ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนโรคหัวใจ แล้วก็สารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ
Yeah.
saffron เนี่ยเป็นเกสรตัวเมียของดอกโคคัสค่ะ มีลักษณะเป็นเส้นสีแดงๆเล็กๆค่ะ แซมอยู่ในดอก แต่ละดอกก็จะมีเกสรตัวเมียสีแดงเพียงสามเส้นเท่านั้นนะคะ ทำให้ราคาของ saffron เนี่ยสูงมากๆเลยค่ะ ริซอตโต้ของเราเกือบจะได้ที่แล้วนะคะ เราจะทำการขูดชีสเตรียมไว้ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ การเข้าครัวของชาวอิตาเลียนเนี่ยทำไปดื่มไปค่ะ ไม่รวมเครื่องดื่มที่ดื่มระหว่างทานอาหารนะคะ ถ้าให้คิดเล่นๆนะคะ คือต้องเมาก่อนที่จะทานอาหารค่ะ จะทำให้รสชาติอาหารนี้อร่อยยิ่งขึ้น สีริซอตโต้ของเรากลายเป็นสีเหลืองอมส้มแล้วค่ะ หลังจากใส่ saffron ลงไป ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เราจะสไลด์เอาเปลือกเลมอนค่ะ ใส่เข้าไปกับซุปเนื้อนะคะ เพื่อให้ซุปเนี่ยมีกลิ่นเลมอนค่ะ แต่ว่าใส่ตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากปิดไฟแล้ว ถ้าต้มเปลือกเลมอนไปกับซุปเนี่ยจะทำให้ซุปติดรสชาติขมค่ะ ปิดไฟแล้วเติมชีสลงในริซอตโต้ของเราค่ะ เมนูริซอตโต้นี่ไม่ใช่เมนูโปรดของแป้งเท่าไหร่นะคะ แต่กินกับเนื้อก็โอเคค่ะ ได้อยู่ เราจะตักริซอตโต้ลงในจานก่อนนะคะ แล้วก็ on top ด้วยเนื้อตุ๋นค่ะ จากนั้นเราจะเอาน้ำซอสค่ะ ราดตรงเนื้อนะคะ เราจะไม่ราดบนข้าวค่ะ เมนูนี้แป้งเห็นเขาสั่งที่ร้านอาหารตอนที่แป้งไปทานร้านอาหารที่มิลานนะคะ ดูน่าทานมากๆ แต่เราอะสั่งไม่ได้เพราะว่าบนโต๊ะเขาสั่งพาสต้าเราก็ต้องโอเคพาสต้าด้วยกันค่ะ หลังจากตุ๋นหลายชั่วโมงแล้วเห็นตรงกลางนั่นไหมคะ ที่เป็นส่วนของไขกระดูกค่ะ เขาจะเอามาทานกับข้าวค่ะ คลุกๆกับริซอตโต้ เมนูนี้แป้ง confirm ค่ะว่าคนไทยชอบแน่ๆ เพราะว่าถูกปากค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่าน